อยากได้ชุด
เอ้ยเท่นะ
เออชุดมึงไม่เท่
เอ้ยเอาคืนไปไปไปอ่ะชุดกูแหละ กูใส่เองก็ได้วะ
โอ้ยนี่แหละ เจอ ชุด
อืมขอบใจ
ดูเป็นแนวอินเดียนะไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไหนๆก็มาแบบแนวอินเดียแล้วเราต้องยิงเวอร์ๆเหมือนอินเดีย
สวัสดีครับเดี๋ยวพวกมึงก็ตายแล้วครับ
ฝากเก็บมินิหน่อย เมื่อกี้คอมันมาก
อะไรนะเก็บจิมิ
มินินะ ได้เลย
เออ
กูชอบมากเลยปืนเนี้ย
เก็บเสียงเลยเมื่อกี้
ตอน เออ ก็ตานั้นอ่ะกูส่องไปแบบโหมึงล่วงเลยอ่ะมึงคิดดูดิแค่แค่คนเข้าสโคปอ่ะ
ใช่ไหมหมายถึงมันร่วง
เอ้ยไปไหนวะ
กูนี่แหละ กูนี่แหละ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเป็นตี้เลย ตี้เลย โอ้ย reload ช้าว่ะ ทันใจพี่เลย ว้าย
กระสุนหมด
จานฟุกเป็นไรวะ
เธอหน้าเรา
จอนจอนหน้ามึงหน้ามึงหน้ามึงตัวหนึ่ง
หน้าเราหน้าเราหน้าเรา
มันโดดหนีไปแล้ว
เดี๋ยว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 
โอ้
เนี่ยหน้าเราช่วยหน่อย
ใจเย็น
ตอนไปช่วยไปช่วยก่อนไปไปช่วยก่อนไปช่วยก่อนไปช่วยก่อน โอ้วิลเลียนไม่มียาเลย
ตายแล้วตายแล้ว
ขอกระสุนเขียวด้วยนะ
ไม่มี
อุ้ย ทำไมเป็นแบบนี้
จานกูขอกองนั้นอะ
โดดมาทำไมวะนะ
เฮ้ย
หลอนนะเพื่อน
อืม
โอ๊ย
อืมกูได้กระสุนละ ทำไมได้ยินเหมือนมีด้านหลังวะ
มีมีมีด้านหลังมีเสียงตีน
ข้างหลังมีจ้า
อยู่อยู่ตรงนี้ จานฟุกเคลียร์ด้านหลังก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึง กูไม่มียาเฮียกูมาไขยาไอ้เหี้ยนี่ก่อน
ด้านหลังด้านหลังหมด
ว้าย
ด้านหลังตายแล้วตัวหนึ่ง อุ้ยเป็นตาเหลือตูน
ไม่นะ
จานจานตรงนี้
ไม่
จะซ้ำกู
โอ้โหกูมาลงไหนวะเนี่ย
โอ้โหกระสุนมึงก็น้อยเหลือเกิน
<laughs>
รีบลงมารีบลงมา
เดี๋ยวเราชุบเองเดี๋ยวเราชุบเอง อุ้ยมานี่ขยับมานี่ เอาเพื่อนลงเดี๋ยวเราชุบ
รีบลงมานะกูเหงา
สงสาร
เอ้ย
สงสารเพื่อน
ข้าจะฆ่าเจ้ายิงข้าได้อย่างไรเนี่ยหืม เดี๋ยวกูพันยาแป๊บนึง ขอสักครึ่งหลอด
มันจะอยู่ตรงไหนวะ
น่าจะโอเคนะ
อยู่บน
จริงเหรอ
อยู่บนผาเหรอ
บนบน
จานเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูตามเดี๋ยวกูตาม
บท
กูได้ยินเสียงฝั่ง เนี้ย
Watch out!
เดี๋ยวนะ
เพื่อนกูเหงา
I need consumables.
จะวิ่งลงมานะ
ตรงนี้มี เอ็ม โฟร์ นะ
อือฮึ
สามกระบอก
โอ้โห
สองกระบอก
มี
I got supplies.
มียาเปล่า
ไม่มีดูดิดูเลือดเราดิ
มามาเอา
เพื่อนๆรีบๆลงมานะกูเหงา เหงามากเลย
เดียวเราอะ ใจร้อนอะ
เออเธอแม่งรีบทิ้งเพื่อน
เฮ้ย
แย่แย่
แย่มาก
เนี่ยอยู่กับกูตัวหนึ่งอ่ะจานเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไป
อืม
ขอบคุณนะพ่อหนุ่ม
เฮ้ย
เฮ้ย ผมนี่ลุกขึ้นยืนเลยฮะ ว่าไงสุดหล่อ
เจอไหม
เนี่ยไปไหนวะ
เจอไหมพ่อหนุ่ม
เจอส้นตีนครับ
หมดแล้วป่ะ
ยังนะ
เดินหามินิก่อน
นี่ไงนี่ไง
อยากได้สไนนัดเดียวอะ ไม่มีใครคุยกับเรา
ไหนมินิ มี
รีบๆลงมานะเหงาแล้ว
อยากได้สไนหลายนัด
นี่ไงอยู่กับกูไง
อยากได้สไนนัดเดียว
เพราะมันเก็บของไว้เยอะมากเลยวะ
มีป่ะมีมินิป่ะ
ไม่มีมีแต่ เอ็ม โฟร์ โอ้โหเหลือเวลาน้อยด้วย
ประมาณเป็น
ฮะ
หามินิมึงไงเนี่ย
กดดู นี่ไงสไนนัดเดียว
เอ้ย
I got supplies.
มาพี่มาพี่
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเสียงเสียงอยู่ไหนวะ
โมซิน
ใครมันยิงเล่นวะไอ้นี่เนี่ย
งัดหน้าแม่งดีจาน
อ้าวทุกคนหายไปไหนหมดอะ
อย่าไปกลัว
ลงไปกันยัง
นายกำลัง นายกำลังทำให้ฉันดูโลภ
ยัง
ยัง
มีกูคนเดียวเนี่ยที่ยังอยู่
กำลังวิ่งหามินิให้
อยู่ข้าง
ให้ใครบางคนอยู่
ก็อยากได้เอ็มสองสี่คาก็ได้
อุ้ยตาจะ นี่มาเอามามาอยู่เดี๋ยวเจอข้างล่างกันในสองสี่
นี่ไงมินิ
นะเก็บมาเก็บมาเอามา
I got supplies.
ยิบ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 
แลกกันเก็บมาเก็บมาเอามาแลกกัน
ๆเก็บมาเออเก็บ
เก็บมายัง
ไม่บอก
เฮ้ย airdrop airdrop airdrop
โอ้โห
บอกหน่อยเถอะ
ไกลไปเปล่าเธอ ไกลไปเปล่าพวกเธอ
ไม่ไกล ไม่ไกลใกล้
สี่ร้อยเมตร
จานกูหยิบ airdrop
โอ้ไม่เสียสละให้เราเลย อุ้ยนี่ไงเอดับเอดับเราอยากได้เอดับ
เอาเอา
ไหน
เอา
เอาเอาเอา โอเอดับเอา
เอามินิไป เอา
นี่นี่
เอา
ไหนคูณแปด ไหนคูณแปดเมื่อกี้ใครขโมยไป
คุณแปดอยู่นี่
จอนขโมยอีกแล้วอ่ะ
ไหนอะ
กูกูต้องโดนปล้นคูณแปดด้วยอ่ะเอาเอามามามาอ่ะ
มีคูณหกอีกอันไหมอะ คูณสามก็ได้
ไม่มีอะไรเลย
ใช้เลดหลอดก็ได้มา
อุ้ยบอดเรา มันต้องตาย
อาจารย์ไหนมีหมวกสามอย่างเงี้ย
โอ้ เธอโคตรใจร้ายไม่ให้บอดเรา
หึ ใครใจร้ายไม่มี
หมวกสาม
Watch out!
ได้แล้วได้แล้ว
เมื่อ
อย่า
อยากได้
กี้
ไปขอ
ตะโขบ
โดนลาดนี่หว่า
อย่าไปขอ อย่าไปขอบทจากมันมันไม่เคยให้หรอก คนอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
ไอคนอย่างเงี้ยไม่มีวันเจริญ
ใช่ เราเข้าใจเราเข้าใจ
เออเห็นไหมล่ะ
นี่มันยุยงปลุกปั่นนี่ว่ะ
เอานี่ไง
เออไอเรื่องไอเรื่องทำให้แตก เออให้แตกร้าวอ่ะ งานหนักเอยงานถนัดของกูเลย
โอ้คนละคันเลยครับบ้านรวยรถเยอะ
เรื่อง สร้างความร้าวฉาน
มีใครเอาคูณสามไหม
เอาครับเก็บไม้ด้วยครับ
ไม่เอา จอนจอนให้กูขับรถไปหาไหม
ก็ดีนะ
เฮียจานไทยเอารถไปแล้ว
ขับไปเจอกันดีกว่ามั้ง
มันจะต้องมีคนหนึ่งอ่ะ
คูณสี่ล่ะมีใครเอาไหม
เอา เอาหมด
เอ้ยนี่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 เลยนี่เลย
ทนเครียด
รถคนละคัน นโยบายรถคันแรก
นี่อะ ใครใครจะเอาเบอร์ที่อยู่ใกล้ๆเราใช่ปะนี่คูณสาม
อ่า ไอ
เป๋าสามมันได้หมดยัง ไทเอ็มโฟ
ไปแล้ว น้ำโฟยัง
นี่เอาไหมหรือจะให้เก็บให้
I got supplies.
เอา เก็บว่า
ไปไปไป
เอา เอาทุกอย่าง
อุ้ยยังไม่ได้แม็กดำเลยอะแป๊บนึง
ว้ายมาแล้ว
เธอจะเอาท้ายเอ็มโฟใช่ไหมที่มาที่อยู่กับเราอะ
อือฮึใช่ใช่
รถอยู่ข้างบ้านนะ
วิ่ง
คนละคันเลย
ไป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 
ไหนวะข้างบ้านตรงไหนอะ
นี่นี่อยู่นี่ตามมาตามมา
คนละคันเลยคนละคันเลย นโยบายรถคันแรกไง
เราเอาคันสีส้ม
เฮ้ย
เอ้ยจอนจอนจอนเอาปะล่ะ
เอาดิ
อยู่ไหม
รอเฮียอะไรล่ะ
เอาปะล่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอ้ยนี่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 ตรงนี้ตรงนี้
Marked a location.
เฮ้ย
เฮ้ยเธอมาอยู่ตรงไหน
เฮ้ยไม่แตกไอ้สัตว์ เออนั่นแหละสวย
กูก็ว่าจะไม่ใช้สเปรย์ละ
สวยสวยมันมีสองตัวนะ
กูกำลังเอาหัวแน่นๆจานทายเหยียบรถไปเลย กำลังได้มุม
เอาเลยเอาเลย
ไหนอะ
เอาดิเอาดิ
หินข้างกูหินข้างกู เฮ้ยเบอร์สองระวังระเบิดระเบิดระเบิด
อืม
ไม่โดน
จอน
ไม่ยังน็อกอยู่นะ
ใช่ใช่
คริสตัลเยอะไหม ขอคริสตัลได้ไหม
ว่าทำไมเมื่อกี้กูเล็งหัวแล้วมันไม่เข้าหัววะ มันเข้าตรงแขนเฉยเลยอะ
เฮียเอ้ยไป
แปลกมาก
ก็แสดงว่าเธอยิงโดนแขนไง
วันนี้ละไปละ
เธออาจจะอาจว้ายนั่นไง
ไอ้เฮียหน้าเลย ไหน
จะใช้สไนยิงมันอย่างเดียว
เฮียแม่งดักว่ะ
ไหนวะ
รู้ว่าอยู่ข้างหน้าแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
สวัสดีเพื่อนมาดิ
ยังไม่เห็นเหมือนกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลังเข้า
เอ้าไม่นะ โอ้แย่แล้ว
อ้าว
จอน
ตรงตรงปลักผักคังนั่นแหละ
ตรงประหลัดโอ้
ข้างบนด้วย
ยโล่งจัดเลย โล่งจัดเลยครับพี่น้องครับ
ตรงเรามีเอดับนะ
โล่งมาก ไอ้ดาบเหรอเก็บได้ไหมเนี่ย
ใช่ เก็บสิ
เฮ้ยเอดับอ่ะ ขอนะ แล้วกระสุนนะกระสุนนะ
เฮ้ยมันโดนหลัง
เอ้า โดนหลัง
เก็บอะไร
นั่นน่ะมันอยู่ตรงเอ็นมันอยู่ตรงเอ็นเห็นไหมมันยืนขึ้นแล้วอะตรงหินน่ะ เบอร์หนึ่ง
ไม่ถึงเอ็นไก่
เออเอ็นไก่อะ
โอ้ย
อึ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 
เออเออ
โอ้มัวแต่ฟาร์มก็งี้แหละ
จามกลางลอยหน่อย
มึงอะไรกูวะเนี่ย
นั่นไงลูกก็เก็บสิ
วงมาแล้วว่ะไปเถอะ ไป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 
ไปดิ
อยู่ไม่ได้แล้ว อ๋อย
เฮ้ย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 
เบอร์สองไปไหน ขวามือเธออะ
วิ่งให้มันยิงเล่นๆ
ไม่รอดว่ะ
ใส่วะ
ล่วง
เฮ้
ล่วงวง
ย
อะไรวะ อยู่ไหนวะ อุ้ยอุ้ย
อยู่นู่นน่ะกำแพงอ่ะร้านกาแฟอะ
เฮ้ยเฮียหน้ากูเลยไอ้สัตว์
เธอ เธอมาอะไรกลางถนนเอาปืนกลดีกว่าไหมเบอร์สอง
เอาวิถี sniper
จอนหน้ากูเลยหน้ากูเลยเอาเลยเอาเลย นี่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 ตรงนี้ตรงนี้จอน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 
หลังเข้าหลังเข้า
จอนจอน
ต้องกลางโล่แล้วแหละ
โรเมโอ
ไม่มีโล จานกูขอโทษ
สโมก
เออ
<laughs> กูขอโทษ
ไอ้เชี่ยเน่
<laughs> บ๊ายบาย โอ้ย กูฆ่าชาติ
นั่นนั่นนั่นไงเบอร์สองยิง
แม่ง
โคตร
เออ
กูโมโหละ
โหดอ่ะ
โมโหแล้วโมโหแล้ว
เอาระเบิดปาไป
เมียใช้ให้ไปเลี้ยงลูกโมโหแล้ว
เออ นั่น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 
จอน ตีหนึ่งตีหนึ่งเบาๆตีเดียวตีเดียว
ที่เดียวเอง
แค่ตีเดียวเองแค่ตีเดียวเองมึงทำได้อยู่แล้วสบาย
สี่หนึ่ง คิดอยู่อ่ะ
เอาเร็วๆโรเมโอ ล้มไปหนึ่งวะ
นั่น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 ใช่ไหมวะ นอกวงอ่ะ เออน่ะ
เฮ้ย เฮ้ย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 
ลาดไม่ได้อุ้ยนี่
เฮ้ย เอ้ย
อุ้ยโคตรเอ๋ออะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเมื่อกี้มัน
มันมีมันมีเออ
ได้ยินเสียงตีน
มันมีกิริสูตรนะ
อีที่สุดตายแล้ว
เหรอ
มีอีกเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ให้มันไปเก็บชุด
ไม่เอา
เออจอนค่อยๆจอนค่อยๆจอน ใจเย็นๆปั๊มด้วยก่อนไหม
เอ๊ะเอ๊ะทำไงดี
ก็แค่สองตัวมึงจะมึงจะต้องเก็บสิบสองคิว เฮ้ยเรื่องแค่นี้สบาย
อ๋อ
มือปืนพ่อลูกอ่อน เอ้ย สบายแล้วใช่หรือเปล่าใช่ใช่ที่มันอยู่หรือเปล่า
ใช่
ต้องดูอีกทีหนึ่ง มันจะมีใครอยู่หรือเปล่า ไม่ถึง ไฟเดอะโฮ เฮ้ย เอาเรื่องเอ้ยจ้าจ้าจ้า ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
กูเห็นแล้ว
อือหืออื้อหือ ดวลปืนดวลปืน นี่ไง โหดจัดเลยครับสุดหล่อ
กูขี้เกียจดวลปืนกับมัน ไม่ถนัดอ่ะถ้าเป็นคูณแปดกูจะถนัดกว่านี้
กูไปอยู่กับกู เฮ้ยเสียงใครวะ
มือ sniper ของของเรา มือ sniper
เอ๊ะเสียงผู้หญิงที่ไหนวะ
ทิ้งเมียกูเนี่ย
<laughs> ลูกมึงร้องเราไปป้อนนมลูกด้วย